อันนี้คือเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับ ดูหมูกรอบครับ กรอบๆแบบนี้เลยน่ากินมากครับ พบกับผมนะครับในช่อง YinFinFood นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่วิทยาลัยเนี่ยมีของกินเยอะมากเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาหาของกินใกล้ๆสถานศึกษากันนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ ว่าผมจะพาไปกินร้านไหนนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หลังโรงเรียนเทคนิคนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ผมจะพามากินร้านนี้ครับ ตามสั่งหลังเทคนิคครับ ร้านเนี้ยราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 25 บาท 35 บาท ไปถึง 40 บาทเลยนะครับ ราคาอาหารเนี่ยจะเป็นราคาน่ารักมากครับ เป็นราคานักเรียนนักศึกษานะครับนี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินร้านนี้กันนะครับ มักเมนูในร้านเนี่ยที่นิยมเนี่ยจะเป็นพวกหมูกรอบใช่ไหมครับ
ใช่
หมูกรอบกับที่นี่จะมีไก่กรอบด้วย
หมูกรอบไก่กรอบหมูชิ้น
พวกนี้คือ
อ่ะที่
เมนูยอดนิยมเลย
ใช่ก็มันเหมือนทุกอย่างอ่ะเครื่องในอย่างนี้
วันหนึ่งเนี่ย ใช้หมูเยอะไหมครับ หมูกรอบพวกเนี้ย
หมูกรอบ10 โล
10 โลแล้วไก่กรอบล่ะครับ
กับ ไก่กรอบก็ประมาณ5 โล
โอ้โหนี่เป็นเมนูยอดนิยมเลยนะครับ
จ้า ข้าวนี่30
ข้าว30 โลต่อวัน โอ้
สวัสดีครับ
ที่ร้านมีวันหยุดไหมครับ
หยุดเสาร์อาทิตย์จ้ะ
อยู่เสาร์อาทิตย์ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดโมงหนึ่งถึงขายข้าวนะถึงบ่าย 2
อ๋อ7 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะครับ
จ้า
1 โมงเช้า
7 โมงเช้านะครับ
นี่ทอดไข่เจียวกัน ยังไม่สุก เปิดขายอยู่นี่30 ปีแล้ว
30 ปีแล้วนะครับ
ใช่
อันนี้จะเป็นส่วนมากจะราคาเท่าไหร่ครับจานหนึ่ง
จานหนึ่งปกติก็35
โอ้ราคานักศึกษา
จ้า
โอ้
หมูกรอบก็40
หมูกรอบจะแพงกว่านิดนึง
ไข่ก็5 บาท
ไข่เจียวไข่ดาวอย่างนี้แหละครับ
5 บาท
ไข่ดาวหนูทอดหรือยังคะ ยังครับ เปลี่ยนเป็นไข่เจียวได้ไหม
ได้ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
หลายใจมากเลย
เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ คุณจะเกลือให้นะ คั่วพริกเกลือเนี่ย40 บาท
อย่างนั้นเดี๋ยวผมเอาเมนูเมื่อกี้นี่เลยครับ
คั่วพริกเกลือเนาะ
หมูกรอบเคลือบพริกเกลือเคลือบพริกเกลือ
ครับ ไข่ดาวไหม
ไม่เอาครับเพราะเมื่อกี้เห็นน้องทำแล้วน่ากินมากที่น้องเขาสั่งเอาเมนูนี้เลย
จ้าจ้า จ้า เอายังลูก
มีเบอร์โทรไหมครับเผื่อคนจะสั่งอาหารอะไรอย่างงี้
มีค่ะ
เขาขอเบอร์โทรหน่อยครับอยู่ตรงไหน
063
063นะครับ
ค่ะ 735
735
9040
9040โอเคครับ
จ้ะ มีบริการแก๊ปด้วย
มีแก๊ปด้วยนะครับสั่งอาหารผ่านแก๊ปได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ใช้ชื่อว่าตามสั่งหลังเทคนิคเลยนะครับ
ใช่ครับ เจ้าเก่าหลังเทคนิค
ยาวกับหลังเทคนิค
ข้าวได้หรือเปล่า
นอกจากที่ร้านจะมีอาหารตามสั่งเลยนะครับยังมีกะเพราไก่กรอบด้วยนะครับ20 บาท30 บาทครับ นี่นะครับ อันนี้คือน้ำกะเพราที่ราดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อและนี่คือไก่กรอบนะครับ
จานเท่าไหร่คะ
80 บาทจ้า
อันนี้คืออะไรคะ
ไก่กรอบ
ไก่กรอบกะเพราราดน้ำกะเพรา
ไก่กรอบกะเพรา
โอ
ครับ
้
ถ้วยละ20 บาท
ค่ะ
ไม่ได้ จ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับดูหมูกรอบครับ กรอบๆแบบนี้เลยน่ากินมากครับ หมูกรอบคั่วพริกเกลือเนี่ยจะจานละ40 บาทนะครับถ้าเป็นอาหารทั่วไปเนี่ยจะจานละ35 บาทถ้าเป็นเมนูหมูกรอบเนี่ยจะเพิ่มอีก5 บาทนะครับ